สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็มีตัวรถกระบะตอนเดียวอีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำและก็รีวิวให้กับผู้ลูกค้าได้รับชมกัน ถ้าเกิดใครเข้าเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยอันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ ตัว J Manual รถปี สองพันสิบหก วันนี้ที่เราอัดตัวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้ เหลือแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับหลังจากนี้อันจะไปเน้นในส่วนของตัวราคา สี่สองเก้า ก็จะเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด อัพขึ้นมาอีกทีนึง อันนี้คืออันพูดโดยรวมในส่วนของตัวเดือนนี้แต่หลังจากคลิปนี้ออกไปแล้วไม่แน่ใจว่าคันนี้ยังอยู่ให้กับคุณลูกค้าได้มาเป็นเจ้าของกันอยู่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้อันนี้เดี๋ยวอันจะเอาแบบละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่า คุณลูกค้าได้รับชมกันแบบเต็มที่ด้วยเผื่อบางท่านที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้านอาจจะดูในออนไลน์เป็นตัว YouTube เป็นตัวไลฟ์สดใน Facebook หรือว่าเป็นในช่องทางอื่นๆก็แล้วแต่นะครับจะได้เห็นในส่งตัวรายละเอียดแบบครบถ้วนกันด้วยนะครับตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อของเหลวต่างๆตรงนี้เรา service ให้หมดทุกอย่างก่อนออกจากร้านนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องตัว warranty ร้านของเรา เราจะมีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับหกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้ารับรถไปแล้วหรือว่าซื้อรถไปแล้วพบเจอสมมุติว่าพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยนะครับว่าเราสวยกว่าที่อื่นแน่นอน และก็บวกอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องตัวของแต่งหรือว่าอุปกรณ์ของตัวรถที่มันสมควรที่จะได้หรือมันสมควรที่จะมีตรงนี้มันจบภายในร้านเดียวแน่นอนอันกล้าพูดได้เลยนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดพี่ๆท่านอื่นหรือว่าคุณผู้ชมท่านอื่นที่เพิ่งเข้ามารับชมพวกเราเป็นครั้งแรกเพิ่งเข้ามาติดตามพวกเราใหม่ๆ เข้าไปดูคลิปรับรถได้ครับใน channel YouTube ของทางร้านเรานี่เองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดในวันนี้ในคลิปนี้อันบอกว่าคันนี้เป็นคันสุดท้าย ต้องรีบเลยนะฮะไม่งั้นเสียดายเสียโอกาสตรงนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนตัวด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็จะเป็นตัวหน้า เอ หนึ่ง นะครับกระจังหน้าตัวกันชนด้านหน้าก็จะเป็นตัวสีดำด้านนะครับโคมไฟหน้าเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดา แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะฮะอันนี้คือเรายังไม่ได้ใส่สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับไฟตัดหมอกนี่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากใส่เป็นตัวหลอด แอล อี ดี เนี่ยเราก็สามารถจัดทำให้ได้นะครับแต่อาจจะมีการเก็บส่วนต่างนะฮะแต่เกิดเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาเนี่ยอันสอบถามราคาเขามาแล้วคร่าวๆนะฮะน่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับไม่น่าจะเกินนี้แน่นอนนะครับแต่มันขึ้นอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อด้วยอันนี้เราไม่ได้บังคับนะฮะบางคนจำเป็นบางคนไม่จำเป็นตรงนี้เราก็มาคุยกันเพิ่มเติมหน้าร้านได้อยู่แล้วแล้วก็ภายในเดือนนี้เนี่ยสำหรับคันนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูใน YouTube มาอันมีตัวโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นพิเศษมาแนะนำให้ด้วยเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อ สำหรับตัวเครื่องเนี่ยนะฮะหรือว่าโซน body ด้านหน้าเนี่ยนะครับจริงๆเราจะดูรีโวกันไปค่อนข้างที่เยอะมากนะครับร้านเราเนี่ยจะเน้นในส่วนตัวแบรนด์หลัก เป็นสัดส่วนใหญ่ถูกต้องไหมครับคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัว Revo สองจุดสี่ Revo สองจุดแปด Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า สองจุดห้า เครื่อง สามพัน ก็แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยเราจะเน้นตัวพวกนี้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีการจองซ้อนแล้ว เห็นรถปุ๊บเรามีรถตัวอย่างให้ดูเลยเรามีรถให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยจองคันไหนได้คันนั้นแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยสร้างความมั่นใจได้เราไม่ต้องไป pre-order อะไรให้มันวุ่นวายเสียเวลานะครับ สมมุติว่าคุณลูกค้ามาจองกับอันเนี่ย สองพัน บาท วันรับรถอันก็คืนเงินจองนะฮะคือเราไม่กินเงินจองลูกค้านะครับหรือไม่งั้นเนี่ยจัดไฟแนนซ์ไปแล้วเครดิตไม่สามารถไปต่อได้ เราดูแล้วว่าเฮ้ยไม่มีคนค้ำไม่มีคนกู้ร่วม ไปต่อไม่ได้แล้วมันจบแล้ว มันจนปัญญาแล้วไม่สามารถที่จะขยับไปตรงไหนต่อได้แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราคืนเงินจองเต็มจำนวนเราไม่กินเงินจองลูกค้าอยู่แล้วนะฮะเราจะเอา สองสามพัน มาแลกกับการเสียชื่อเสียงของทางร้านมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับตัวเครื่อง สองจุดสี่ นะฮะก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบห้า สปีดนะครับให้กำลังสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าส่วนแรงบิดสูงสุดนะครับจะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามนิวตันเมตรซึ่งถ้าเกิดให้อ่านแนะนำถามว่าเฮ้ยรถกระบะตอนเดียวส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยตัวรุ่นไหนมันน่าเล่นตัวรุ่นไหนมันใหม่ตัวรุ่นไหนออปชั่นมันค่อนข้างที่ตอบโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะแนะนำเป็นตัว Revo อย่าลืมนะฮะว่าถ้าเกิดเป็นตัวโฉมเก่ามันคือ Vigo ถูกต้องไหมครับเปลี่ยนรหัสจากตัวที่เป็น เค ดี กลายมาเป็น จี ดี นะครับ Super Power อะไรพวกนี้เนี่ยคือในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าในเรื่องตัวพวกแบบสมองกลต่างๆคือมันมีการพัฒนาในเรื่องตัวนี้ค่อนข้างที่จะขึ้นมาเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามว่าความสดความใหม่มันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะอย่างเช่นตัว Isuzu เนี่ยถ้าเกิด ดี ดี ไอ เนี่ย นะฮะหรือบางคนเล่น Euro โฟร์มาอยู่แล้วนะครับกลับกลายมาเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า อะไรพวกนี้บางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ไม่อินนะฮะเพราะว่าอะไรส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นตัว สองจุดสี่ กำลังในช่วงเริ่มต้นตรงนี้ถือว่ามา อันนี้เราต้องยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว สองจุดสี่ ลิตร สองจุดแปด นะฮะรอบค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปวัดกับตัว Isuzu เนี่ย หนึ่งจุดเก้า มันจะไปเน้นในเรื่องตัวการประหยัดน้ำมันแต่ถ้าเกิดถามว่าพวกนี้ประหยัดน้ำมันไหมมันก็ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราใช้เยอะ เราเหยียบเยอะหน่อยมันก็อาจจะมีการกินกันบ้างตรงนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะในเรื่องตัวการใช้รถหรือว่าในเรื่องตัวการขับขี่ สบายๆเลยครับ ไม่ต้องมีอะไรเยอะนะฮะเดิมๆหมดทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวฝาโปร่งฉนวนกันความร้อนนะครับหรือว่าตัวแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกอะไรทุกอย่างมันเนี่ยครบหมดนะฮะสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดอยากถามอันว่าเฮ้ยอันไป test ได้กับผมหน่อยได้เปล่าเดี๋ยวจัดให้ ไม่ใช่เรื่องยากอยู่แล้วครับพวกนี้คือจิ๊บจอยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถพวกนี้คือมันไม่ต้องมีอะไรเยอะนะฮะรถที่ใช้ไว้ใช้งานรถที่สร้างรายได้ให้กับตัวเราเองรถที่สร้างรายได้กับครอบครัววิ่งได้ทั้งสองแบบใส่ตู้ก็ได้ใส่ข้อก็ได้สายสั้นสายยาว ยี่สิบลูกสามสิบลูกพวกเคอรี่แฟกเอสเพรสอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะจบนะครับเพราะนั้นเชื่อมั่นตรงนี้ได้เลยคุณลูกค้าได้รถสวยกลับบ้านแน่นอนและก็ไม่มีคำว่าผิดหวังออกจากร้านเราไป นะครับ มาดูด้านข้างกันต่อครับสำหรับตัวอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่อันบอกนะฮะตัวอุปกรณ์ครบก็คือในเรื่องตัวล้อแล้วนะครับคันนี้เนี่ยเราใส่เป็นตัว ซี อี ยี่สิบแปด ก้านยกนะฮะขอบสิบแปดนะครับแล้วก็รัดด้วยยาง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะฮะเป็นตัวยางไทยนะครับแล้วก็ตัว ซี อี ก้านยกเนี่ยมันจะเป็นตัวบล็อกใหม่นะฮะอันนี้งานสวยเลยนะฮะก้านคมกริบเลยนะครับอีกอย่างเนี่ยในเรื่องตัวล้อแม็กเนี่ยเราเบิกกับคุณลูกค้าใหม่พร้อมกับตัวยางด้วยนะครับ บางคนอาจจะมีนะฮะลองคิดดูซะว่าเฮ้ยใส่ยางบางแบบนี้เนี่ยกลัวแม็กแตกกลัวแม็กแม็กคดไม่มีเลยนะฮะตั้งแต่เราใส่ล้อแม็กกับตัวรถกระบะตอนเดียวเนี่ยไม่หรือไม่ว่าจะเป็นตัวพวกแบบเพลาลอยนะฮะหรือว่ารถรุ่นไหนก็แล้วแต่ไม่เคยมีเกิดปัญหาแม็กคดแม็กแตกเลยนะฮะ ตั้งแต่ใส่กับตัวรถมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มั่นใจได้วางใจได้หรือถ้าเกิดตัวซีรีส์แบบนี้เนี่ยคุณลูกค้าไม่ถูกใจเนี่ยอันมีอีกหนึ่งซีรีส์นะครับก็จะเป็นตัวสองห้าห้า ห้าสิบ หรือว่าสองห้าห้า ห้าห้า เป็นของตัวซูเมกนะฮะก็จะเป็นตัวสเต็ปแบบยางหนาขึ้นมาหน่อยคือแก้มจะอ้วนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เรามาคุยกันก่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยคุณลูกค้ามีความกังวลมีความกลัวอะไรแบบนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้โทรติดต่อสายตรงได้เลยมีเจ้าหน้าที่คอยบริการอยู่แล้วเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะ ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องตัวตู้นะฮะคันนี้เราใส่ความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบตู้มีความสูงให้เลือกอยู่ด้วยกันถึงสามระดับนะครับอย่างแรก หนึ่งเมตรแปดสิบ สอง สองเมตร สาม สองเมตรสิบเซนนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยไม่ว่าคุณลูกค้าจะเอาไปวิ่งกับซับนี้วิ่งกับที่นี่เขากำหนดในเรื่องตัวลักษณะของตัวตู้เป็นแบบไหนบอกได้หรือว่าความสูงเท่าไหร่กำหนดได้เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับเผื่อบางคนเนี่ยไปประมูลงานมาเนี่ยอย่างเช่นไปประมูลงานของเคอรี่มาแบบนี้เนี่ยเราต้องการใช้รถด่วนแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว standard ปกติเท่าที่มีการสอบถามมานะฮะที่คุณลูกค้าส่วนใหญ่เขาออกไปวิ่งกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกำหนดที่สองเมตรสิบกันซะเป็นส่วนมากเพราะว่ามันเป็นความสูงระดับมาตรฐานกำลังดีนะครับแต่อาจจะมีเมตรแปดมีไหมมีสองเมตรมีไหมมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่การใช้งานของแต่ละท่านนะครับแล้วก็ตัวล้อหลังเช่นเดียวกันนะฮะ ก็จะเป็นตัว ซี อี ยี่สิบแปดนะครับแล้วก็สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดคันนี้เนี่ยมีการเสริมแหนบสองแผ่นนะครับของเดิมห้าเสริมมาอีกสองก็เป็นฝั่งละเจ็ดแผ่นโช้คเดิมนะครับนี่คือในส่วนของตัวสเต็ปที่ทางร้านเราให้แม็กคู่หนึ่งคุณลูกค้าเสียเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดเราบรรทุกเยอะเนี่ยอยากจะใส่เป็นตัวกระทะผ่ารัดด้วยยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างกับตัวรถหนึ่งคันเนี่ยเราไม่ได้ไป fix ว่าเฮ้ยต้องเป็นแม็กสี่ล้อเท่านั้นนะครับหรือว่าเป็นล้อกระทะผ่าอะไรแบบนี้มันเลือกได้จัดทรงได้ แล้วแต่ชอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วนะฮะอันหวังว่าในส่วนของตัวคำพูดของอันที่บอกกับคุณลูกค้านะตรงนี้มันจะเป็นช่วยในการตัดสินใจในการเลือกคันนี้ได้ง่ายขึ้นถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับถ้าเกิดสนใจไงติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักนิดนึงครับสำหรับในส่วนของด้านในนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็เหมือนเดิมจะเห็นกันไปค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับจริงๆแล้วว่าตอนแรกเนี่ยถามว่าคันนี้มีคุณลูกค้าจองไหมมีนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าเครดิตเขาไปต่อไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะไม่มีคนซื้อแทนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าถ้าเกิดอันจำไม่ผิดนะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยคือตรงนี้ มันโล่งแล้ว มันโสดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านที่กำลังเล็งไว้เป็นตัวในเรทราคานี้อยู่คันนี้ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูคลิปนี้จบอย่างที่บอกนะฮะโทรมาณตอนนั้นเลยนะครับ สำหรับส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัว Airbag นะฮะหรือว่าถุงลมนิรภัยด้วยกันถึงสามจุดนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag ตรงนี้สามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ได้ เมื่อน่าจะสองวันก่อนนะฮะมีคุณลูกค้าถามว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์นะฮะเพราะว่าเขาคำนึงถึงในเรื่องตัวความปลอดภัยแต่พอเวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุจริงๆสมมุติว่าเรามีเด็กนั่งไปด้วยมีลูกนั่งไปด้วยมีหลานนั่งไปด้วยนะครับพอเวลาที่แอร์แบ็กมันกระแทกเนี่ยมันกระแทกแรงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงมากเท่าไหร่หรือว่าใน วัยของที่กำลังเป็นเด็กๆอยู่ลูกหลานเราอะไรประมาณนี้เนี่ยพอแรงกระแทกเนี่ยอาจจะไปกระทบกระเทือนในส่วนตัวอวัยวะภายในได้เขาคิดแบบนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้อาจมีการไปอ่านมาแล้วแบบคร่าวๆนะครับตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดใส่แอร์แบ็กมาสามใบแบบนี้แล้วจะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ไว้เพื่ออะไรเพื่อกันพอเวลาที่เราจะ save ของตัวเราเองด้วยแล้วก็ครอบครัวเราด้วยนะครับเพราะว่าในบางกรณีเนี่ยถ้าเกิดเขาปิดตัวแอร์แบ็กแต่เข็มขัดเขายังคาดอยู่อ่ามันก็จะมีแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันหลายอย่างนะครับแต่ว่าโตโยต้าเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตัวรถกระบะว่ารถเก๋งนะครับเขาจะคำนึงในเรื่องตัวความปลอดภัยค่อนข้างสูงอันนี้คือไม่ได้อวยนะฮะแต่ว่าเราเห็นรถเข้ามาค่อนข้างที่จะหลายรุ่นเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องตัวรายละเอียดหรือว่าออปชั่นต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเอามารีวิวหรือว่าเอามาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมหรือว่ารับฟังกันต่อได้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องเล่นนะฮะตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ มันสามารถ connect นะฮะหรือว่าเชื่อมต่อมือถือแบบไร้สายได้นะครับแล้วก็จะมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ ยู เอส บี นะครับส่วนสำหรับตัวแอร์เนี่ยจะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะฮะแอร์เย็นมากนะครับรถปี สองพันสิบหก ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะบางคันไม่หลักหมื่นบางคันแสนต้นๆถ้าเกิดถามว่า แปดแปดเก้าสี่ คันนี้เนี่ยไม่เท่าไหร่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโล ไม่แท้ครับ แสนสองเก้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าลองเฉลี่ยดูได้ถ้าเกิดเป็นตัวรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์พวกนี้เนี่ยหรือว่าโลจิสติกสี่ล้อแบบนี้เนี่ยรถปี สิบหก นะจนปีปัจจุบันตอนนี้รถมันใช้ปีละกี่กิโลลองเฉลี่ยกันดูแบบเล่นๆนะครับตรงนี้เนี่ยบางคนถามว่าซีเรียสในเรื่องตัวเลขไมล์ไหมมีแน่นอนอยู่แล้วอันนี้อ่านเชื่อได้เลยแต่สำหรับคุณลูกค้าบางท่านที่เขาไม่ได้ซีเรียสในเรื่องตรงนี้ดูแล้วว่าเฮ้ย body เป็นยังไงใต้ท้องเป็นยังไงแชสซีรถเป็นยังไงตัวเครื่องเป็นยังไงตัวเกียร์เป็นยังไงบางคนเขาอาจจะมีจำแนกแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหลายแบบด้วยกันนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าเดิมไหมอันนี้รับประกันได้เลยว่าเดิมทุกจุดแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้อุ่นใจได้ได้รถสวยกลับบ้านแน่นอนนะครับส่วนสำหรับคันนี้มันจะเป็นตัว J Manual J Manual นี่คืออะไร J Manual นี่คือกระจกปรับมือหมุนนะฮะ สมชื่อเลยนะฮะ Manual ก็คือ Manual เลยทั้งตัวกระจกมองข้างและก็ตัวกระจกบานฝั่งคนขับกับคนนั่งข้างคนขับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับมือหมุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าติดในเรื่องตัวกระจกเราก็มีสิ่งทดแทนให้สิ่งทดแทนตรงนี้คืออะไรมันทำให้สามารถเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้แต่เป็นแบบปรับไฟฟ้าที่ปรับ ขึ้นปรับลงไม่แค่ไม่มีตัว central lock แค่นั้นเอง ง่ายๆเลยครับไม่ยุ่งยากแต่ถ้าเกิดอยากได้ของเดิมจากโรงงานเลยเอาแบบของเดิมเลยนะฮะพับกระจกมองข้างได้ด้วยตรงนั้นเนี่ยน่าจะต้องมีการเก็บส่วนต่างแต่ไม่ต้องไปเสียเยอะขนาดนั้นครับแค่เป็นตัวปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับกับคนนั่งข้างคนขับตรงนี้ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้คุยกันได้เพราะว่ามีตัวคลิปทำเป็นตัวรีวิวทำเป็นตัวอย่างให้กับคุณลูกค้าได้ดูแบบหมดแล้วเรียบร้อยเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในช่อง YouTube นะฮะ search ไม่เจอหรือว่าหาไม่เจอยังไงทักเข้ามาใน inbox ของหน้าเพจปฏิพัทธ์ออโต้และเดี๋ยวเราให้แอดมินส่งคลิปวิดีโอให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับกุญแจเนี่ยจะเป็นตัวดอกธรรมดานะฮะแต่ว่าคันนี้เขาจะมีเป็นตัวกุญแจ สำรอง มีให้ด้วยกัน สามดอกครับคุณลูกค้าครบเลยนะฮะถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางคันมีบางคันไม่มีนะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัวแบบดอกธรรมดาเลยครับแต่มีด้วยกันสามดอกด้วยกันอันนี้ถือว่าพร้อมๆเลยนะครับ แล้วก็สับตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบห้า speed นะครับเกียร์เดิม นี่นะฮะ ไปลองขับกันได้นะครับ Revo สองจุดสี่ นั่นก็ถือว่ามันเป็นอีก ซี ซี หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แรงมากด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำหกสิบต่อสี่สิบครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะฮะสะอาดใหม่นะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะฮะแล้วก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่ทั้งภายนอกและก็ภายในด้วยเช่นเดียวกันนะครับน้ำยาแอร์เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เดี๋ยวเติมให้ใหม่นะครับแล้วก็พวกแบบน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์อะไรพวกนี้เรา service ให้กับคุณลูกค้าหมดก็อย่างที่อันบอกไปของเหลวทุกอย่างเรา service ให้ใหม่หมดเพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับภายในก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรเยอะนะฮะแต่ว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกแคมเปญดีๆสำหรับเดือนนี้ดีกว่าครับไปโอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับในส่วนของสามเก้าเก้าคันสุดท้ายประจำเดือนมิถุนายนนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะราคาเหมือนเดิมนะครับอันก็ค่อนข้างที่จะเกริ่นกันไปค่อนข้างที่จะหลายรอบแล้วก็จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอันย้ำนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินของรถเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้เราลืมแพนให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะครับก็จะเป็นตัวกุญแจสามดอกแบบนี้อ่า เป็นตัวดอกธรรมดานะครับจบจบกันไปแค่นั้นง่ายๆแล้วก็อันทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับก็คือในเรื่องของตัวโปรโมชั่นหรือว่าแคมเปญสำหรับตัวรถตอนเดียวเดือนนี้นะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะดูทั้งในไลฟ์สดใน Facebook หรือว่าจะเป็นไลฟ์สดใน YouTube หรือว่าเป็นตัวคลิปวิดีโอใน YouTube ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้อย่างแรกเลยนะฮะฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับเพราะว่าปกติแล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่มีตัวโปรเสริมตรงนี้มาเราจะมีการเก็บค่าจัดค่าโอนแต่ตรงนี้เราฟรีกับคุณลูกค้าไปเลยนะครับสองดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหกเดือน เต็มๆนะฮะถ้าเกิดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะตัวรถราคาสามร้อยเก้าสิบเก้ามันจะผ่อนอยู่เรทประมาณ แปดพัน ต้นๆยอดผ่อนก็จะลงไป สองพัน บาทนะครับ แล้วก็จะเหลืออยู่เดือนละ หกพัน ในระยะเวลาหกเดือนหรือว่าครึ่งปีเต็มๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คุ้มอยู่แล้วครับแน่นอนเราสู้เอาเงินซะว่าตัวดอกเบี้ยตรงนั้นเนี่ยไปทำอย่างอื่นมันน่าจะได้หลากหลายมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามีสิ่งดีๆมอบให้กับลูกค้านะฮะตอบแทนนะครับที่มาใช้บริการกับทางร้านของเราตรงนี้คุยกับใครไม่ได้ปรึกษาได้เลยนะครับแต่จะมีข้อมูลข้อมูลอะไรอย่างนี้ให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมอยู่แล้วแต่เป็นนี้เรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์หรือว่ารายละเอียดในการออกรถเนี่ยเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้จบอยู่แล้วครับแน่นอนและเดี๋ยวสุดท้ายเราเอาตัวรถคันนี้ออกจากร้านให้ได้ก่อนและเดี๋ยวเราไปทดลองขับก่อน accessory อื่นเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเครดิตดีจริงๆนะครับ มีฟรีค่าจัดค่าโอนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหกเดือนสุดท้ายเครดิตดีจริงๆเลยนะฮะ อันแถมเงินกลับบ้านให้อีก ห้าพัน บาท เพราะนั้นตรงนี้คุ้มอยู่แล้วครับแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ามีคำถามต่อมาว่าต้องดีแค่ไหนถึงจะได้ตัวเงิน ห้าพัน ตรงนี้กลับบ้านด้วยเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยในส่วนของตัวคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจ ปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ